สวัสดีครับอยู่กับช่องดัมซิ่งดินระเบิด อันนี้ก็มาลอกหน้าดินนะครับสวยๆเลยใครต้องการที่จะใช้ดินนะครับ อยู่ในโซนบ้านยางบ้านหนองบอน นี่นะครับ จัดส่งได้นะครับทางทีมงานเราตอนนี้ก็มีหน้าดินสวยๆนะครับ ตอนนี้วิ่งกันอยู่ หกเจ็ดคัน นี่ร้อยสามสิบเราก็ถือว่าจวดจ้าดแล้วพี่น้อง เอามาดูว่ารถเรา ทางก็วิ่งได้นะไม่หนืดนะ นี่เรามาวิ่งรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก่อนปีใหม่ อันนี้หลังปีใหม่เราก็เข้ามาอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวพาไปดูกันใกล้ๆ นี่วิ่งใหญ่เลยครับ วิ่งใหญ่ๆเนี่ยลอก เต็มนี่เลย นี่รถเรานะครับ โอ้สีน้ำเงินตามกันแล้วร็อกกี้ โอ้ปลาสวยปลาสวยมาแล้ว นี่ทีมงานเราก็ถือว่าสุดจัดนะปีนี้ ครบทีม รถดำก็ หกเจ็ดคัน เดี๋ยวก็มีมาสมทบอีก โอ้ร้อยสามสิบตักเร็วๆหน่อยครับ ลอกบางครับลอกบาง นาเขาก็ลึกอยู่แล้วนะแต่ว่า ไม่รู้เจ้าของเขาอยากได้แบบไหนอีกก็จัดให้ ขับโดยอาจารย์คริส ศิษย์อาจารย์หลอน <laughs> โอ้ฝุ่น ไป ดูทางเขาครับ โอ้ ไปได้ไปได้ เดี๋ยว เอ้ยตักเร็วๆหน่อยเอ้ย รถเขารอ นี่อาจารย์ อาจารย์เจอรุมแล้วอาจารย์ อาจารย์ก็ถอยหน่อยอาจารย์ถอยยาวๆตักยาวๆ โอ้ย บุงกี้ก็ถือว่าใหญ่พอตัวนะครับเจ้าร้อยสามสิบเรา เนี่ย ถอยให้มันได้ระยะหน่อยหัวหน้า อันนี้ก่อน อันนี้รถตาสวยนะครับตาสวย ปลาสวย นี่มาจากบ้านจรวย สุรินทร์ นี่เพิ่งมาวันแรกนะครับนี่ โอ้ดูแลสภาพรถได้ดีมากเลยแต่สวยนี่ โอ้สวัสดีครับ โอ้ ไปอยู่ไหนนี่เขาวิ่งกันได้เป็นพันเที่ยวแล้วนี่ <laughs> โอ้แต่สวย
ไอ้กับกูแบบรุ่นตัวแก
โอ้กรุณหน่อยครั้งรอ
โอ้มันจะยับ รุ่นเรามามาแค่จัง
เออ
กูมันแล้ว
โอ้ยแน่ก็เริ่มเนี่ยกรุนบัตกรุนบัตแล้ว
โอ้มันจะยับทางมาลังเยอะ
เอ๊ะมามาได้จังหวะเลยได้เขาวิ่งใกล้เลยนี่แต่สวยนี่โอ้ฉลาดจริงๆเลย บานมานที่ไว้นี่ ปี อ้าวลุยลุย นี่แกมาอยู่นี่แกก็สนุกสนานกับลูกกับหลานนะ นี่ แกไม่ค่อยสบาย ร่างกายก็แก่แล้วเนาะขับเองอะไรเองมันก็งั้นแหละ จมไหมจะสวยเสร็จ เสร็จแล้วหนึ่งราย ไอ้ทางเอาไว้ให้รถวิ่งอ่ะนั้นไปโลกโลก โอ้ยจานเนี่ย ก็ปล่อยไว้รถวิ่งก่อนไอ้ตรงเนี้ย เดี๋ยวบอกให้เกาทางขึ้นใหม่ก่อน มานะ เนี่ยทางขึ้นมันต้องให้มัน ได้องศา ไม่ใช่ไปตีอ้อมเนี่ยตีอ้อมทางมันหนืดมันก็จะจม นั่นแหละตรงๆมานี่เลย หน้าดินสวยๆเลยครับนี่ อ๋อปิกอัพใครมา ทางทางเขาหรือเปล่า น่าจะเป็นเจ้าของนา โอ้ช่างศูนย์ มาเฮ็ดยังนี่ วิ่งไม่ไกลนะครับนี่รถมา ออแล้ว ต่อคิวกันมา นี่ ตักไม่ทันนะทีนี้ เทคล่องนะครับดินก็ที่เทก็ไม่หนืด อ๋อสุดคลิปนี้เราฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ